เทศไทยแล้วค่ะเราได้เล็งเห็นนะคะถึงความสำคัญค่ะของน้องๆแล้วก็ประชาชนคนไทยทุกคนนะคะที่ในอนาคตเนี่ยจะเติบโตนะคะไปเป็นอนาคตของชาตินั่นเองนะคะและสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นนะคะให้น้องๆเนี่ยได้เห็นถึงบทบาทความสำคัญของตัวเองนะคะที่ในอนาคตจะสามารถนำไปใช้ได้นั่นเองนะคะและยังเป็นการส่งเสริมในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่งานวันเด็กนะครับ งานวันเด็กแห่งชาตินะครับ ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงกรุงเทพนะครับ พาน้องอิงมาเที่ยวนะครับวันนี้ โอ้โหคนเยอะมากเลยนะครับ
ท่านใดนะที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมนะคะวันนี้เรียนเชิญได้เลยกิจกรรมของเรานะคะจะรันยาวไปจนถึงช่วงเที่ยง
อิง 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 เอาวันนี้หน่อยค่ะ
เลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่พาน้องๆหนูมานะก็อย่าลืมนะคะสามารถมาร่วมปฏิบัติภารกิจรับของรางวัลนะคะแล้วก็อิ่มอร่อยค่ะกับกิจกรรมวันเด็กนะคะณการรถไฟแห่งประเทศไทยได้เลยเนาะแล้วก็นะคะที่บริเวณด้านหลังเลยค่ะน้องๆนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะสามารถไปร่วมขึ้นขบวนรถไฟนะคะโดยเป็นขบวนรถไฟที่พิเศษมากๆจริงๆนะคะเพราะว่าเป็นรถไฟหัวจักรไอน้ำนะคะคันแรกของประเทศไทยค่ะที่ให้น้องๆหนูๆนะคะได้มาชมกันถึงที่นี่นะคะโดยความพิเศษของรถไฟของเรานะคะก็คือเป็นรถไฟที่มาจากสงครามโลกครั้งที่สองนะคะหรือว่าน้องๆจะเรียกว่าคุณปู่รถไฟก็ได้นะคะก็เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยให้น้องๆมายนโฉมนะคะกันถึงที่นี่แล้วนะแล้ววันนี้นะคะใครที่อยากจะสวมบทบาทนะคะเป็นคนขับรถไฟนะคะก็สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะคะ
นี่นะครับน้องอิง โอ้ คนเยอะมากครับวันนี้ ครับ คนเยอะมากๆเลยครับ ครับมาดูท่านผู้ว่านะครับ นี่ท่านผู้ว่ามาถ่าย รูปกับเด็กๆนะครับ ว่ารถไฟนะครับ
ตอนนี้นะเวลาของเรานะคะนับถอยหลังแล้วใครที่ยังไม่ได้เอาหางบัตรนะคะมาร่วมหย่อนกล่องวิเศษนะน้องๆคุณพ่อคุณแม่นะคะที่เห็นที่สแตนด้านนี้นะคะ
อันนี้มีของรางวัล รางวัล
มาเลยมาเลยค่ะเอามาหย่อนกันได้เลยค่ะตอนนี้กล่องวิเศษใกล้ปิดแล้วนะมาเลยลูก
สถานีรถไฟกรุงเทพนะครับ คนเยอะนะครับ
มาเลยครับผมอ่ะหย่อนใส่เลยครับ โอเคคุณพ่อคุณแม่พาน้องๆอยู่ก่อนนะคะเพราะว่าของรางวัลเราเยอะจริงๆนะคะที่บริเวณด้านหน้าเนี่ยเราจะแจกให้โอทั้งหมดเลยนะคะโดยน้องๆเนี่ยสามารถเอาไปเสริมทักษะนะคะให้กับตัวเองได้นะคะไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานนะคะหรือว่าจะเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าและนี่เลยค่ะอุปกรณ์กีฬาของเรานั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะอีกครู่เดียวค่ะน้องๆทุกๆคนนะคะก็จะได้ลุ้นรับรางวัลใหญ่กันแล้วนะคะ
งานวันเด็กนะครับ
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็หวังว่าน้องๆทุกๆคนนะคะจะเอาการเรียนรู้ทักษะนะคะพัฒนาการวันนี้เนี่ยไปร่วมนะคะไปส่งเสริมนะคะไปเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองนะคะเพื่อเป็นอนาคตของชาติได้นะคะและอย่าลืมค่ะสำหรับคำขวัญนะคะประจำวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้นะคะก็คือมองโลกกว้างคิดอย่างสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตยนั่นเองนะคะน้องๆอย่าลืมจำคำขวัญแล้วนำไปปฏิบัติกันด้วยนะคะวันชิ้นใหญ่วันนี้เนี่ยน้องๆนะคะก็จะได้รับทั้งความสุขความสนุกและความรู้กลับบ้านกันแบบครบครันคุ้มค่ากันเลยนะคะท่านใดนะคะที่อยากจะร่วมถ่ายรูปนะคะเรียนเชิญที่บริเวณด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องๆที่รับของรางวัลแล้วนะเอาไปปฏิบัตินะคะในอนาคตและเป็นบุคคลที่มีศักยภาพในอนาคตได้ด้วยนะคะเป็นบุคคลที่สามารถพัฒนาแล้วก็ต่างประเทศของเราไปข้างหน้าได้ด้วยนะคะวันนี้เนี่ยการรถไฟแห่งประเทศไทยของเรานะคะก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของความรู้นะคะแล้วก็ได้รับทั้งของรางวัลกลับบ้านกันอย่างมากมายด้วยนะคะก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่มีความสุขนะคะเป็นวันที่ส่งมอบความสุขให้กับน้องๆจริงๆนะคะ
งานวันเด็กนะครับ งานวันเด็ก สถานีรถไฟกรุงเทพนะครับ
และตอนนี้นะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะมีการจับรางวัลใหญ่นะคะ นะหางบัตรพาสปอร์ตนะคะมาหย่อนกล่องวิเศษตอนนี้นะคะเราจะนับถอยหลังแล้วนะรีบด่วนเลยมาแล้วอีกหนึ่งท่านนะคะ มีอีกหรือเปล่าคะและเดี๋ยวสำหรับการจับของรางวัลใหญ่นะคะกิจกรรมแต่ละซุ้มเนี่ยจะหยุดให้บริการก่อนนะคะเพื่อที่น้องๆทุกๆคนเนี่ยจะได้มารับของรางวัลนะคะกลับบ้านกันอย่างเต็มที่บริเวณหน้าเวทีนะคะท่านใดนะที่ยังไม่ได้เอาหางบัตรนะคะมาหย่อนกล่องวิเศษตอนนี้รีบด่วนเลย ด้านนี้ได้เลยค่ะตอนนี้นะคะใกล้ปิดกล่องวิเศษแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่รีบด่วนเลยค่ะที่บริเวณหน้าเวทีนะคะ โอเคน้องๆที่อยู่บริเวณข้างเวทีจ้า เดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะเราจะถ่ายรูป
งานวันเด็กนะครับงานวันเด็ก
group shot กันนะคะ